ดูพี่แอนไหมผมได้พี่แอนไหม สามที่ถ่ายนั่นแหละ ลมพัดเย็นสบายดี กันมาอยู่ว่าไปพ่อเดินกินเออเมียกินเขาอย่างฝนตกคักๆยังเว้นเอายังมาแรกเริ่มเย็นแต่
แต่มันกินเขาเดียวเลย
เอียงนะครับป้า
อยู่มาเก้าปีพ่อกินเขาก็แล้วว่าฝนตกแบบ
ลุงเอิญกินเขา
เออผู้เจ้า
ดีใจนะเพื่อน นี่เขาเดินกินน้ำนะ
บอกก็บ่ได้ดีใจกันว่าโอ้อยู่กันมาเก้าปีผัวเออกินเขาโทรมาพ่อไม่เรื่องธรรมดา ธรรมดามันคือโทรหากันได้เถื่อ สายไปสายแหลกกันบ่สายแหลกกันบ่ได้รับ โทรมีสายที่สองว่าปักกันงืดหลายว่ะ ปักกันงืด เบิ่งซื้อแล้วพอนี้พ่นมีเรื่องโดนหยังบ้าว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมากินปนปลาทูคนว่ะ
ตัวลงอีกแล้ว
ตัวลงอีกแล้วแล้ว
จับไปเลย
มีปนปลาทูเออกันไปกินเผาไหม
เรา
กันก็เลยเล่นโต๊ะจังหน่อยนึง ไปป้าอาบน้ำก้อนกันว่ะ เออ อาบน้ำก้อน อาบน้ำบัวกินข้าวอิ่มแล้วก็พากันกลับ
ไม่ได้ถ่าเลย
ลาปูแล้ว
ตอนโทรไปนี่อิ่มแล้ว
ถ้าทาเล่นตัวนี้อันหัวงอก
ตอนโทรไปหานะอิ่มแล้ว
ง่ายไปแล้วผัวไปแล้วใช่แล้ว โอ้ว่าอาบน้ำกับพ่อทานเนาะ ท่านสั่งที่เขาเดียวเรา
ถามไปแล้วค่ะ
ป้า
จ้ามาจากไทยค่ะ ทำกลับบ้านใช่ไหม
ค่ะ
เอาดีๆอ่ะแต่ขับไปคุยโทรศัพท์ไปอ่ะ
ครับปลอดภัยครับ
ไม่มากไปคุยไปโทรศัพท์ไป
แฟนครับเจ้าป้ารถน้ำไปถึงรถน้ำที่อุดร เลยต้องขับรถไปอุดร
จะร้องไห้ทำไมเนี่ย
จะไปหลายเดือนไหม
อะไรเดือน
ไปนานอยู่เมษาหลังเมษา ลุงป้าต้องนะคะ ขอลุงป้ามีนักลง
ก็ร้องไห้
เอา
พี่เฟื่องไปกี่เดือนแล้วเนี่ย
น่าจะ
ถาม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 
สองเดือนพี่เฟื่องสองเดือนแล้ว เห็นในคลิปทำคลิปไปทำบุญที่วัดไหนวะ
เออตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะรีบกลับมาเด้อลุงเด้อถึงลุงป้า
รถเองให้เสร็จก่อนให้มันเรียบร้อยไม่ต้องรีบ
จ้า
ค่อยขับนายนี่ไม่ได้ไปไหน ไม่ต้องรีบ
เราไม่จ้อยใครเชียร์นะ
มา
เช็คเช็คยางลมดีๆนะ
เปล่าเช็คยางล่มมันไฟตาไฟเลี้ยวไฟเรียบร้อย กลางคืนไปคนเดียวอย่าคุยโทรศัพท์
ได้แล้วเมื่อวานทองหาย
อะไร
ค่ะขอบคุณค่ะป้า เจ้าคุณลุงเจ้า
ทำงานแล้วพักผ่อน
ความจริงชนะทุกอย่างเด้อคุณลุงป้า
ผมจะลาครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปครับเย็น
สึกโล่งใจมาก
โอ้จะไปถ่ายรูป
ต่อไปนี้จะได้อยู่สองต่อสองแล้
ไปมือเดียว
วโอ้ ยมีความสุขอะไรเช่นนี้
โอ้โล่งเลยว่ะป้า
โล่งเลยวะ
ป้าลอยเลยว่ะ
อะ
ลอยเลยบ่
จะได้อยู่สองต่อสองแล้ววะนี่วะ
เอาฮิปปี้ไปด้วยนะ
ไอ้พยพล
ฮะ
จะลืมได้กระปุกลูกนะเฮ้ย
เฮ้ย
เออแล้วนี่ละเทปูนเดี๋ยวกันไปเลย
เออ
อ้าวกระปุกอะไรเนาะมาเลย
กระปุกออมสินบ่ครับป้า
รายการ
ไอ้ยังก่อนพูดโอ้มันเถอะ
แล้ว
จ้าอ้าวพูดแล้วอยู่ไปยังไงล่ะ
มาแล้ว
เดินทางปลอดภัย
โอเค
ต้นหอมนี่ห่วงอย่างเดียว
เอาขับรถ
ดูดูคลิปคนอื่นขับรถไปด้วยนี่อันตราย
เดี๋ยว บอกให้ดี
ก็เดินทางปลอดภัย
จ้า
ไปทำหน้าที่ของตัวเองอย่าไปแล้ว
อ๋อ อ๋อกล้องอยู่นี่เหรออ๋อไม่ได้ก็อีกหรอก
อย่าไปแล้วอย่าไปฟาดนะ
ไม่ได้ฟาดใครก็หรอกมันเหนื่อย
โอ้ฟาดอยู่นะสายฟาดอยู่นะนี่ เห็นอยู่
ฟาดครั้งสองครั้งก็พอแล้ว
ไปแอบดูอยู่นะ
แต่ว่าโดนคำสั่งแล้วป้า
อืม
คำสั่งมานานแล้ว
มีคำสั่งด้วยเหรอ
ค่ะคำสั่งตอนที่มารอบแล้ว
คำสั่งใคร
คำสั่งสามี ห้ามฟาดสาย ของคุณป้าลูกคุณป้าเออน้องคุณป้าพ่อคุณป้าแม่คุณป้าห้ามไปเหยียบไปว่าเขา
เออ
แฟนบอกถ้าเป็นน้องถ้าเป็นเป็นน้องของพี่เป็นแม่ของพี่เป็นพ่อของพี่แล้วพี่ไปว่าพี่พอใจไหมต่อเขาไม่ดียังไงแฟนสอน
โอ้แฟนสอน
แฟน
สอน
แฟนสอนไม่ให้ว่า
จะไปฟาดทำไมล่ะลูก
แต่ป้าแต่ป้าก็สอนตัวเองอยู่นะ ดีมาก็ดีตอบ
อืม
ไม่ดีมาก็ครึ่งครึ่ง
นั่นแหละ
นานแล้วป้าไม่ได้ขึ้นนะครับขึ้นไลฟ์
ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เพราะว่าเป็นไม่สบายเป็นอาทิตย์เลยเย็นนี้ขึ้นไลฟ์ดีกว่า
มารอบแล้วโดนสอน
ฟาดเลยป้าคืนนี้ฟาดเลย
มารอบแล้วโดนสอน โดนคำสั่ง
คืนนี้จะขึ้นไลฟ์ฟาดลุงเลยคืนนี้
เจ้าเอาป้าจะขึ้นฟาดลุงแล้วครับคืนนี้
เดี๋ยวกลัว
ไป รถอยู่ไหนไปเช็ครถไป
รถอยู่นู่น
เติมลมดีๆเด้อเติมลมนั่น
อ่าขอบคุณค่ะ
มันมันเท่าไหร่เท่าไหร่เติมเป็นอยู่ตัว
ค่ะ อ่ามีคนขับให้ไป
เฮ้ย
โอ้ครับไปชาร์จแบตแป๊บ
ขับไปร้อยกว่าโล
อ๋อมีคนขับให้
เดียวนะครับกลับมาอีกที
มีสามีอยู่โน่นรอที่ท่ารถเขามารถไม่มาถึงนี่
อ่าช่างตั้ม
โอ
ท่ารถ
ปูนเกือบเสร็จแล้วนะ
้
ขอนแก่น
ครับ
อ่า
แล้วจะหอดหก
อ่า
โอเคเดินทางปลอดภัย
ถุงมาเลยหอดเลย แล้วว่า
เราขอบคุณค่ะ
แป๊บเดียวนะครับ
เรื่องบน
เร็วดี
ฮะ ไหว้แล้วลาปู่ลานี่แล้ว
ไอโต้ไอ้เนาะ
มีมีอันพอคืนมาซอยนี่
กินน้ำเปรี้ยวบัดขวดหนึ่งอยู่บ่วะ
พอคืนมาซอยอันพ่นปูนให้
ฮะกินน้ำเปรี้ยวบัดขวดหนึ่งน่ากินน่ากิน
เจ้าเดี๋ยวส่งมาเดี๋ยวส่งมา
เป็นยังอยู่บ่วะ
บ่เป็นแต่สิกิน
ขับท้ายดีครับ
ตามตามหัวติ้งไข่กินบัดบัดพกหนึ่งก็ว่าอยู่บัด บอกบอกกังวลตามหัวติ้งไข่กินน้ำเปรี้ยวเลย
กินน้ำเปรี้ยวแล้วมันดี
ไม่กังวล
ปิดแล้วยาวมา
ระบบลำไส้ระบบมันดี
ไม่ใช่ โอ้ยนะ
ไม่ตอนแรกน่ะไปปิดไอ้สปีกเกอร์แล้วค่อยเปิดทะยาน
มาโมงนี่ไปบอก
วันนี้มันจะล้นมาเนี่ยแล้วไปปิดทะยานแล้วเปิดสปีกเกอร์เลย
ป้าบอกว่า ลุงชวนกินข้าวนะครับวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้
โทรหาผมบ่
ฟาดฝน
หาผม
<laughs>
จับถูกไปด่าบ่ตี
ไป
ตกใจอยากโทรมาสองสายแล้วอ่ะ
ถูกกันไปด่าบ่
ธรรมดาผู้บุยธุระมาโทรได้
บ่ป้าถูกกัน
โทรมามากินปนปลาทูเฮ้ยโย่ว่าแปลกแล้วอ่ะ
ถูกกันไปด่าบ่ตี
ธรรมดากันบ่ติ
อ๋อลุงลุงเสียวทรายห้องก่อน มันสิบ่เฟืองปูน
เดี๋ยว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 เขาเอาใส่ห้องที่เขาบอกหดน้ำมันเปียกตะกอนใส่น่ะ อ้าวยังไงบอกไปมาเนี่ยอ้าวตายแล้ว ตายแล้ว
โดนอีกแล้ว
หดใส่เปียกตะกอนเป็นหยัง บ่เคยเห็นวันใดเขาเห็ดน่ะ
บ้านเรา
เขาเอาใส่ลงกับหดใส่มันเปียก
เราเฮ็ดปูนเปียกไว้อยู่ป่าให้มันซึมลงใต้
ปูนมันหลายครับ
เอ๊ะเห็ดปูนเปียกกันว่าใส่ซ้ำนี่นึงก็จะมาหดเอาน้ำหดใส่ยาง ใส่ยางหดเลยอย่างเงี้ย
อ้าวหากระหวานเมื่อกี้นี่ไหม
โอ้ยมาบอกกันดีเอ้ยคุณตาได้ว่ะ
ไม่
ทำมาเทพ
มาอย่างยานข่อย ยายจันหอมมาอย่างยานหนูยานอพอลโลว่าสันเนี่ย
ย่านกับย่านกันละเบา
ยายหอมก็ ลานะคะลาทุกลาทุกคนที่อยู่ เดี๋ยวนะคะก็จะไปก็จะกลับไปทำธุระนะคะ น่าจะไป นานเนาะ ถึงขั้นมีน้ำตานะคะ
เขาเห็นบันไดอ่ะ เขาไอ้ เขาหน้าหดใส่จนวันนั้นจนมันเปียกเต็ม เพราะว่าว่าใส่มันจะยุบตัวลงอีกว่ามันหยัง
อ๋อ
ใส่พอแห้งอันนี้เวลามันถึงน้ำมันยุบตัวลงเองมันได้ มันสิ แต่ เพราะว่าบันไดขั้นเดียวมันก็หดน้ำ ส
เอ้ยคือถอดถุงมือแล้ว
มันอันนั้นมันบ่แม่นถุงมือนี่ไหม
แต่แม่เตอ
ครับ
เพราะพื้นบ่ถึงเลยนี่
มันเป็นมันเป็นถุงมือ
มาทอ
ยกก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อ
แล้วถ่ายคลิปเลย
จนว่าแล้วซื่อเนาะ
แล้วแล้ว
เออเออแล้วเออถ่าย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 
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ป้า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 
เดี๋ยวก่อนมันนั่นน่ะ
ครับผม
ร้อยวัดแล้ว มันยังมาฟังควบเลยว่าเอาน้ำหัวไป
โอ้ยตามันซึมอยู่คุณแม่เลยว่าเป็นไร
มันใจ
โอ้
โหเพื่อนปูนมาละไม่อะไรก็ได้บ่ใส่ขอบจักเถื่อจักใส่ขอบ
เอาตักมาเลย โอ้ย แย่มันใช่หรอบ่ เราว่ากระเด็นยังกระต้นบริพักไปผ่อน ตา
ความเฮ็ดทำข้าวกับเฮ็ดยากเฮ็ดละฮือเฮ็ดละฮือเฮ็ดละฮือ
ตาเป็น ตาเป็นลูกเป็นโกนเหรอ
สุดยอด
เราอย่าเด้อเราอย่าเด้อ
ตอนแรกเนี่ย
เขาเอิ้นว่าหยังเฮ็ดหยังบ่บ่วางแผนมันก็เลยแบบที่ยังยากที่ง่ายๆก็เป็นยาก
กลับเป็น กลับไปนอนอยู่แหละ
คลิปนี้คอยสิอัพโหลดอยู่บ่คลิปนี้แล้วก็เถียงกันจนหมดคลิปอัพโหลดเลยเนี่ย
งานง่ายๆเฮ็ดเป็นงานยากก็เลยตาโหล ทันทีสินอนแต่เว้นก็นอนดึก
เดี๋ยวตอนแรกลุงก็ถือแขวน
ขนาดว่าขนาดว่าทอดมันยังจมในขนาดนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ
โอ้เหมือนพอดีเลย
ทำบันไดแล้วก็
ไม่โผล่
ทำเป็นบล็อกแล้วก็เอาทรายใส่นะ
ไม่ลอง
แล้วก็เอาปูนมาอีกทีนะ
หล่นเลย
เอาหมกใส่
สนับสนุน
โอ้เป็นสนับสนุนบ่ ไม่ใช่หรอ
ลุง
นิดเดียว
ป่าว่าเจ้ายังเหลืองานหรือใช่เราดิ เจ็ดข้างบ่ลุง เจ็ดจังไหน กระปุกออมสิน
ทุกคนเฮ็ดหยัง
อ๋อ
ถามไม่กี่ปาก ยันแล้วไปนี้
บ่ได้ยิน บ่ได้ยินเลยเดี๋ยวหูตึงบ่เลย
หูตึงสิได้ โทษแล้วเท่า
ตึงเลยหูกันนะ มันบ่ได้ยินเลยตอนนี้นะจักใครบอกหยังก็ยาดอกบ่ได้ยินเลย
ใช่คอยใช่หน่อยคอยเตรียมตัวจะไปสมัครเรียนยันยันประท่านเขา
มสามเหรอบ่
ถึงมหนึ่งแหละ
ปหกขึ้นมหนึ่งบ่บัดนี้
วันวันเสาร์ไปสมัครเรียน
ของเฮาก็เฮามอสี่ได้โอ้เนยบักใหญ่นั่นน่ะ
อันน้ำมัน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 เรียนรู้มันไปหาเองมันได้น้ำมัน ไอ้ไอ้พ่อแม่จะพาไปหา บักนอนไปค้นหาในเพจในเพจของเขาในเพจของเขาก็ได้
อืม
มันเตรียมตัวเลยมันไปถามครู่เลยต้องเอาใบนี่นี่ไปครู่เตรียมให้เรียบร้อยอ่ะ
โอ้
ดีแท้
เออน้ำมันมัน มันกล้าก็ถามครู่มันถามเลย
หมอใหญ่เด้
พ่อแม่ไปเดี๋ยวหมอใหญ่เนี่ยโอ้ยย่อแม่ถามให้
ค่อยสูงสิงกับไผหมอนั่น
อืม แต่ว่าสอบมันสูงเลย สอบมันสูงมันคือเพิ่ม พาน้องไปสมัครเรียนนะลูกโรงเรียนหนูน่ะอ้าวครั้งที่โอมไปพ่อก็ยังพาไปสมัครตอนน้องไปพ่อก็ต้องพาไปสมัคร
เอ้าคือบ่เข้า